สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารวันนี้ ก็ขออนุญาตที่จะยังคงอยู่กับเรื่องของข้าวสิบปีนะครับ ก็ถือว่าเป็น after shock ในระดับปานกลางครับ หลังจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ไปรับประทานข้าวสิบปีโชว์ พร้อมยืนยันว่าเป็นข้าวที่สามารถรับประทานได้ จากนั้นก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นในภาคของสังคมครับ ที่มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยครับ แต่ดูเหมือนว่าในฝั่งที่เป็นห่วงเป็นใยไม่เห็นด้วยจะมีมากกว่านะครับ ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็มีเหตุผลรองรับ ล่าสุดครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมาบอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องดราม่า ปัญหานี้ค้างคามาสิบปีแล้ว ควรจบเสียทีครับ และรัฐอาจได้เงินเข้ารัฐนะฮะประมาณ สามถึงสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ เอ่อ โดยส่วนตัวนั้นผมไม่อยากให้ท่านรัฐมนตรีมองว่าคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นั้นนะเป็นการสร้างภาพหรือดราม่าทุกคนไปครับ ผู้คนก็ที่เป็นคนไทยครับมีสิทธิ์ครับที่จะห่วงใยในเรื่องนี้ ใครจะไปรู้ได้ว่าในอนาคตหากข้าวชุดนี้ถูกประมูลออกไป แล้วส่งไปขายต่างประเทศ หรือนะครับมีความเป็นไปได้ที่จะอาจจะถูกแปลงร่างกลับเข้ามาขายให้คนไทยรับประทาน มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นก็ดีไปครับ แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนั้นมันอาจจะทำให้ข้าวไทยเกิดความเสียหาย คำถามก็คือใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ เอากันง่ายๆครับ ต่อให้ท่านนายกเศรษฐานะซึ่งท่านได้สั่งให้นำข้าวนี้ข้าวสิบปีนี้มาหุงครับ แล้วก็สั่งปลากุเลามานะครับ แล้วก็จะเชิญชวนครม.ทั้งคณะมารับประทานโชว์ที่ทำเนียบรัฐบาลต่อหน้าสื่อมวลชน ผมว่าครม.ที่จะมารับประทานข้าวชุดนี้ ขอโทษนะครับ ก็คงอีหลักอีเหลือใจเหมือนกันครับนะแต่ว่าอาจจะจำเป็นต้องจำใจรับประทานโชว์ เพราะว่าท่านนายกสั่งนี่ครับนะหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างดีท่านก็ลาป่วยหรือไม่มาประชุม สมมติว่านะครับ สมมติว่าถ้ารับประทานโชว์แล้วนะครับ เอาครม.ที่รับประทานนั้นน่ะมายืนถ่ายรูปเพื่อยืนยันนะฮะออกทางสื่อว่าข้าวสิบปีนี้ยังสามารถรับประทานได้ ไม่มีอันตรายใดๆนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้น ผมก็อยากจะท้ารัฐบาลนะครับเหมือนกันว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วนะประชาชนชาวไทยจะเห็นด้วย ถ้าทำแล้วรัฐบาลมีความมั่นใจ ก็อยากจะเสนอให้รัฐบาลนั้นนำข้าวชุดนี้ออกมาขายให้ประชาชนในราคาถูกครับ หรือนำมาแจกให้ฟรีก็ได้ครับ เพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนี้คนไทยที่มีฐานะยากจนนะฮะค่าสาธารณูปโภค ค่าอาหารการกินมีราคาสูงขึ้นนั้น ก็กำลังลำบากอยู่ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับ แต่ ผมมั่นใจเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่า จะไม่มีประชาชนคนไหน นะไปซื้อข้าว ชุดนี้ มาหุงรับประทาน แต่ต้องบอกเขาให้เขารู้นะครับว่าข้าวที่นำมาขายนั้นเป็นข้าวสิบปี ไม่ใช่ปิดบังหรืออมพนำไว้ไม่บอกเขาเขาไม่รู้ก็อาจจะซื้อมารับประทานได้ ผมว่าข้าวชุดนี้นะครับไม่ว่าไม่ไม่ว่าจะนำมาขายเลยอย่าว่าแต่นำมาขายเลยให้ฟรีบางทีก็ยังไม่มีคนเอานะครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าข้าวสิบปีนี้คนไทยยังไม่รับประทาน นะยังจะเอาไปขายให้คนต่างชาติ นะฮะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนในโลกนี้ก็ตามครับมันเป็นการสมควรหรือไม่ครับมันจะเป็นการดูถูกความเป็นมนุษย์เกินไปหรือไม่อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามนะครับผมนะเห็นด้วยนะครับกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ว่าเรื่องนี้นะควรมาถึงจุดจบเสียทีครับซึ่งไม่เพียงแต่เรื่องนี้เท่านั้นครับนะที่ควรจะถึงจุดจบวาทกรรมเรื่องข้าวในอดีตที่ผ่านมาก็ควรถึงจุดจบเช่นเดียวกันครับแต่ต้องจบอย่างตรงไปตรงมาตามข้อเท็จจริง และจบอย่างมีความรับผิดชอบครับไม่ใช่จบอย่างที่ผู้มีอำนาจต้องการให้มันจบครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ